แอฟ ทักษอรหลุดปากกลางรายการตำรวจไว้ใจไม่ได้ ในช่วงหนึ่งของรายการแชร์ข่าวสาวสตรองทางด้านแพท ณปภาหลุดปากว่าเลิกกับแฟนตำรวจหนุ่มหล่อกลางรายการทำเอาทางด้านแอฟ ทักษอรและปุ้ยพิมลวรรณนั้นถึงกับตกใจโดยทางด้านแพทนั้นได้พูดในทำนองที่ว่า แพทเลิกกับแฟนตำรวจหนุ่มนายณภัทรตอนนี้ไม่รู้จักกันความรักของเราอัปเดตวันต่อวันเอาเป็นว่าหากตอนนี้ใครมีปัญหาอะไรลองติดต่อตำรวจกันเองก่อนนะคะยังไม่สามารถคุยอะไรกับตำรวจได้จากนั้นทางด้านปุ้ยพิมลวรรณได้กล่าวสุภาษิตเอาไว้ว่าคบตำรวจนับแบงนะลูกทางด้านแอฟก็ท้วงสุภาษิตตำรวจไว้ใจไม่ได้โดยได้รีบสวนขึ้นมาว่าเดี๋ยวมันมีอีกสุภาษิตหนึ่งนะแม่ทางด้านแพท ณปภาหันไปมองหน้าแอฟ ทักษอรก่อนกล่าวเสริมว่าใช่แม่มันมีอีกอันหนึ่งซึ่งทางด้านปุ้ยพิมลวรรณเลยถามว่า รถไฟเรือเมลิเกตำรวจไว้ใจไม่ได้ใช่ไหมทางด้านแอฟ ทักษอรพยักหน้าเบาๆก่อนจะเงียบไป งานนี้ทำเอามีสะดุ้งแน่นอนค่ะ